สวัสดีครับผมมีเสื้อสาวคนหากินไกลเขียดครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมานะครับผมแปดเก้าคนนะพี่น้อง พามาดีรุ่นบักไอ้ บักลูกพลับพี่น้องนะครับผมนี่ บ่ทันเป็นหมากดอกกำลังเป็นช่อดอกนะครับ ใช่ละดอกมันหึ เราจะพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับผม นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าปอกขึ้นพระเอกบ่มีบ่ได้เด้
สิพาขึ้นเบิ่งนะครับ
เดิมเขาว่าเขาเบื่อแล้ว
นี่พี่น้อง
เขาเบื่อแล้ว
นี่ดอกมันพี่น้องนะครับ นี่เป็นดอกแล้วนะครับผมนี่นี่ดอกมันยิกๆนี่นะครับผมเนี่ย นี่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  นี่นะครับ นี่ครับผม งาที่งาที่มันบ่เป็นช่อดอกนะครับผมเขาเจ้าให้ลีออกนะครับผม เนี่ยลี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 ออกนะครับ นี่เลยพี่น้อง ลีออกจังซี่เลยนะครับ นี่ครับลีออกนะครับ ว่ามันมัน มันสิสูงไปเรื่อยนะครับผมถ้าบ่ลีออกนะพี่น้อง
เอาเอาค่าเสื้อ
มันสิแต่งยากว่าซั่นเขาว่าแต่งกิ่งยากนะครับผม
เอาค่าเสื้อหกร้อยหกบาทไหม ที เอ็ก ซี ไหม เออตัวเนี้ยนี่
พี่น้อง
ไอ้โมไอ้โมว่าหมวกกับเสื้อตัวเดียวน่ะ
นี่ครับผม นี่พี่น้องนะครับ ยาวนะครับผมชัยภูมิเด้อพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนคลับเนี่ยนะครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็จะเด็ด นี่เด็ดเด็ดเด็ดออกนี่ครับผม อืมนี่ครับ ว่าเนี่ยซุมมันนี่มันมันปงขึ้นมาปีนี้นะครับผมมันบ่เป็นหมากพี่น้องนะครับผมถ้าเขาเอาไว้นี่ก็สิมันก็สิกิ่งหลายโพดนะครับผม พลับพันธุ์นี้นะครับผมพลับพลับของคีบูดเนี่ยเป็นพลับฝาดนะครับผม บ่เป็นพลับหวานนะครับผมเขาเจ้าก็สิไปผ่านการ การอบการอิหยังของ ก็บ่รู้นะครับผมว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับผม นี่ก็เรามา ทำการ เด็ดเด็ดยอดมันออกนะครับผมหักยอดมันถิ่ม นี่นะครับผม ที่ยาวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม นี่ คือเทิงๆนี่เราเด็ดถิ่มเบิดเลยนะครับผมเพิ่นบ่ให้จงไว้นะครับนี่พี่น้อง นี่ครับ คือเขาเขาสิจงเขาสิจงแต่งาแบบนี้นะครับไว้นี่ โอ้นี่พี่น้องช่อดอกนะครับผมมันเป็นช่อดอกแล้วนะครับผม คล้ายๆดอกไอ้อิหยังก่อดอกไอ้ หอมๆไหมดอกอิหยังฮะบ้านเรามันเป็นที่เป็นเป็นเครือไหม ไม้ประดับไหม ดอกไอ้นั่นนะครับผม อืม นี่นะครับ มาเด็ดออกเบิดเลยพี่น้องนะครับผม โอเคนะครับผม ทำนี้ก็พอใช้การได้แล้วพี่น้องเพิ่นก็สิจงไว้นิดหน่อยนะครับผมบ่จงไว้หลาย พี่น้อง ย้อนแสงนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวสิถ่ายฟังทั้งพี่ให้เบิ่งพี่น้อง ฟังนี้มันย้อนแสงนะครับผม ต้นบ่สูงนะครับผมต้นประมาณจักสามเมตรนะครับผม ต้นสามเมตร ว่านี่มันสิมันสิเป็นช่อดอกมันสิเป็นอยู่ง่าเก่าพี่น้องนะครับผม นี่พี่น้อง นี่นะครับผมบ่สูงนะครับผมบ่สูง นี่ป๊าดดกเลยพี่น้องนะครับผม เนี่ย นี่พี่น้อง พับฝาดนะครับผมบ่แม่นพับหวานเด้อพี่น้องนะครับผม มันก็ต้องไปผ่าน
ปาดครับครับปาด
การอบซะก่อน
สุกแล้วก็ยังกินบ่ได้ครับ
พื้นพื้นที่อยู่นี่ก็ จักสวนเหรอ
ส่วนเจ็ดแปดส่วน
เจ็ดแปดสวนนะครับผมอยู่นี่ สวนละประมาณสิบไร่ได้ นะครับผมนี่พี่น้องต้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมที่เอาไว้นะครับผม นี่ที่เฮ็ดไปแล้วนะครับผมแปดมิลลิเลยพี่น้องทึ่งๆนี่ที่เฮาบ่ทันเฮ็ดนะครับผม ที่เฮาบ่ทันลินะครับผมมันจะเป็นเนี่ยเห็นบ่ นี่ ทีมงานนะครับผมนุ่มบ่อยเด้อพี่น้องนะครับผม เฮ็ดให้เบิ่ง
ยังบ่แล้วอีก
นอนสบายคักครับมื้อนี้
ฟังก็เป็นบ้าวตอกนะครับโอ้
ครับผม
หัวหน้าดาบนะครับ
หากินไกลเขตครับมาเนี่ย
เปลี่ยนต้นโพจึงโทรหาติดนะครับเพิ่นว่า
สัญญาณไม่ค่อยดีครับต้อง
โอ้สัญญาณบ่ค่อยดีนะครับผมที่ปราโมทนะครับผม
หากินไกลเขตเมื่อนี่
ฟังทั้งพุ่นก็
งานลิใบไม้เด้อครับเนี่ย
อ่า
เออ
ติดงามถิ่มพี่น้องนะครับผม
สบาย
เป็นได
นุ่มบ่อ้ยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ
งาน
นี่โอ้ รีมือเดียวนะครับผม
ชิวๆครับชิวๆ
งานชิวๆนะครับผมงาน งานเด็กน้อยนะครับผมนุ่มไหวเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดได้อยู่
เออ นิดหน่อยครับผมงานดีหน่อยให้ได้ครับวันนี้
<laughs> เออ
ไม่ได้ยากทะลุหรือ เข้าที่
นี่นะครับผม โอ้มีเครื่องบินฉีดยาพี่น้อง มาอีกแล้ว
แล้วครับ
โอ้แน่นอนนะวะ ฉีดยานะครับผม บินฉีดยานะครับ ฉีดยานี่
อ๋อลงแล้ว
บ้านนี้ไม่ต้องใส่คนฉีดครับเอาเครื่องบินฉีดเลยครับ
<laughs> นี่ครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นทีมงานหนึ่งนะครับ มีสามมาสามทีมมื้อนี้เก้าคนนะครับผมทีมละสามคนเบานิดหน่อยนะครับผมรายงานตัว
ครับผมไปคนเดิมนะครับคนเก่าเหรอครับ
โอ้ถ้าป้อมอยู่ทั้งคุณพี่น้อง
ครับ
คุณเด้อถ้าป้อมเด้ออย่าไกลๆคุณโอ้ยกมือคุณ
อยู่ในเครื่องบิน
안녕하세요
อ้วนน่ะ
เอออาจารย์เซโย
โอ้ย พากันปีนเด้อพี่น้องมันสิหักเด้อครับ
เก็บยาแล้วคือยาแล้ว
นั่นก็จะเป็นทีมงานแขกนะครับผม
ตัวยาละ
นี่เบาอัพ
ตัวยาแล้ว นี่ก็ไป สี่สองปี
พี่น้องนะครับผม
ยาละ
นี่ท่านเฮาบ่เด็ดมันก็จะเป็นหกขึ้นนะครับกลางต้นก็ว่า เขาจะบ่ให้กลางต้นมันหกนะครับผมเพื่อการเก็บง่ายพร้อม พี่น้องนะครับ โอ้เว้านิดหน่อยเฮ็ดคล่องแคล่วว่องไวนะครับผม ส่วน
เดี๋ยวข่อยผู้สาวข่อยติดตามดอกไอ้
เออขอบคุณครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับผม
ขายข่อยน้ำเนี่ยวันเรื่องข่อยยังออกกล้อง เพื่อนเดียว
<laughs> ว่าไปนะครับผมเว้านิดหน่อยนะครับผม นี่ เฮ็ดงานขยันขันแข็งนะครับผม เบ้านิดหน่อยโปรโมทให้เบ้านิดหน่อยนะครับผมบ่มีท่านมีลูกมีเมียนะครับเบ้าอัพกับท่านมีนะครับผม
เมียบ่
เออเพิ่นอยากได้อยู่นะครับผมเพิ่นยังหาบ่ทันพ้อนะครับผม
ลูกก็มีแล้วครับแต่ว่าเมียหันมีครับ บ่อยากโกหกเจ้าของคนใด
เฮ็ดงานไปเรื่อยๆสักก่อนนะครับผม นี่ เฮ็ดงานก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็มาเด็ดกิ่งซื่อๆพี่น้องนะครับ
อีคือเป็นพ่ออยู่ทั้งคนเนี่ย
อืมอืม
มันทายกันปีกของใหม่เช่เลย
อืม สำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม ผมบ่มีหยังหลายนะครับผม
โอ้จะได้จะได้ฟ้ามันใจได้ฟ้าลงได้
ครับผม
ไปไปใจไปว่าเลยได้
อ่า
อันไปไทย
ป้อมนะครับผมโอ้ตกกกไม้ซะเนาะหัวหน้าเอ้ย นี่นะครับผม โอ้ตายตายตายนะครับผม เอาก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมอย่าลืมติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับผม
ตามเราด้วยนะครับเด้อ
ที่สำคัญนี่ก็ติดตามเราพี่น้องนะครับผม
เอาไปบ้านประกาศให้เลยเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำนะครับ มักคลิปเกษตรนะครับผม
เงียบไป ปวดปวดว่าว่า
<laughs> กับทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
มันจะเป็น
กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อพี่น้องนะครับผม
เป็นยังไง